ทำไม ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ตุ๊กตาตกเหรอ ใช่ป่ะ ใช่ไหม ไหนดูดิ โอ้สวยว่ะ โอ้ตุ๊กตา บรรยากาศดีเนาะ ไหนดูดิ ตุ๊กกุยลูกใครวะ แล้วโยนทำไมอ่ะ ใครจะเก็บอ่ะ ใครจะเก็บอ่ะ อะ เอ้า แม่ไม่เก็บให้แล้วนะ เบบี้โยนทำไมอ่ะ ไม่โยนแล้วนะ ไม่ให้ละ ไปดีกว่า อยู่คนเดียวเลยนะ อยู่คนเดียวได้เปล่า